ครับทุกคนวันนี้เราจะพามาดูต้นองุ่นนะครับ เป็นที่เราปลูกไว้เป็น S48 ปลูก เมื่อวันที่ 17 เดือน 12 ปี 66 นะครับ ทุกคนมาดูว่าต้นมันสวยงามมากเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยครับดูใบใหญ่มากเลยนะครับ อ้วนสมบูรณ์นะครับ ของผมก็จะเป็นแบบนี้เลยทำแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องขึ้นค้างนะครับ นี่ เป็นต้นองุ่นแบบนี้ นะครับ นี่ถึงค้างแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยมาตัดออกจากค้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนวดเขานะครับเราเด็ดออกไปเลย นี่นะครับ เด็ดออกเรียบร้อยแล้ว ของเราก็จะเป็นแบบนี้กลมๆแบบนี้ เพื่อที่จะ ให้เขาขึ้นนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น องุ่นที่เราปลูกได้ประมาณปีกว่านะครับ ต้นจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ต้นก็อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ต้นประมาณปีกว่านะครับ กิ่งก้านนะครับ อ้วนสมบูรณ์นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นยอดแล้วก็ เด็ดออก ครับนี่นะครับที่เราปลูกเอาไว้ถึงค้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ สวยงาม